หากล้วย กล้วยกล้วย เชื่อไหมคะว่ากล้วยเป็นสูตรหมักผมจากธรรมชาติที่ทำให้ผมเราเงาขึ้นได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ KKD กิกี้เดฟนะคะ วันนี้กิกกี้จะพาเพื่อนๆมาทำอะไรกล้วยๆนะคะ คือสูตรหมักผมด้วยกล้วยทำให้ผมเราเงาค่ะ ระหว่างที่ดูวิธีการทำเรามาดูสรรพคุณของกล้วยนะคะ กล้วยเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยสารอาหารและวิตามินที่มีประโยชน์จำเป็นต่อเส้นผม เช่น โพแทสเซียมช่วยบำรุงผมหลุดร่วงและกระตุ้นการเจริญเติบโตของเส้นผมให้รากผมแข็งแรง วิตามิน บี หก ป้องกันผมร่วงช่วยให้ผมเงางามเป็นประกาย วิตามินซีฆ่าเชื้อแบคทีเรียสาเหตุหนึ่งของรังแค นอกจากนี้ยังทำให้เส้นผมไม่งอกก่อนวัยด้วยนะจ๊ะ แมกนีเซียมดูแลรูขุมขนบนหนังศีรษะ ช่วยยึดเหนี่ยวเส้นผมไม่ให้หลุดร่วงง่าย มีทองแดงด้วยเด้อ ช่วยดูแลและบำรุงหนังศีรษะเพิ่มการไหลเวียนของเลือด เร่งการเจริญเติบโตของเส้นผม มีโปรตีน เปรียบเสมือนครีมนวดผมจากธรรมชาติช่วยให้เส้นผมยืดหยุ่นสร้างความแข็งแรง ไม่ทำให้เส้นผมแตกหักเปราะง่ายเป็นไงคะ สรรพคุณเยอะมาก ไปดูวิธีการทำและหมักผมกันค่ะเพื่อนๆเมื่อเราปั่นเสร็จทุกอย่างก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทำไมต้องปั่น ถ้าไม่มีเครื่องปั่นขยี้บดเอาได้ไหม ได้ แต่ว่ามันจะเป็นซัง เป็นอะไรติดผมเราไงคะ ก็เลยปั่นเอาดีกว่านะคะ ผสมน้ำเล็กน้อยค่ะนี่คือผมก่อนที่จะทำนะคะ ก็จะประมาณนี้ เราสระผมก่อนนะคะ สระผมเป่าให้พอหมาดนะคะ แล้วก็มาใส่มาสเราหรือว่าใส่ครีมหมักผมธรรมชาติของเราได้เลยค่ะ ก็คือกล้วยหมักผมนั่นเองค่ะ มีส่วนผสมแค่กล้วยและน้ำนิดนึงเพื่อที่ปั่นแล้วไม่ให้มันเครื่องปั่นพังแค่นั้นเองค่ะ ถ้าเราบดเอานะคะ ถ้ามั่นใจว่าบดละเอียดก็ไม่ต้องเอาน้ำใส่ก็ได้ค่ะ บดแต่ว่ามันจะเป็นซังซังเหนียวเหนียวซังเขาเรียกอะไรนะคะ มันจะเป็นยางยางเส้นๆนะคะ ที่มันไม่ละเอียด เออ เราก็เลยปั่นเอาดีกว่านะคะ ประสบการณ์ครั้งแรกมันสอนค่ะ ก็เลยฝากบอกเพื่อนๆนะคะ ถ้าใครอยากทำแบบนั้นก็ได้ แต่ว่าจะล้างออกยากนิดนึงค่ะ แต่แบบนี้คือล้างง่าย ก็แบ่งผมเป็นช่อๆนะคะ ใส่ตั้งแต่โคลนยันปลายเลยนะคะ เนี่ยเน้นปลายหน่อยนะคะ เพื่ออ่าเติมโปรตีนให้เขานะคะ ตรงปลายนะคะ เรารับประทานผักผลไม้วิตามินต่างๆเข้าสู่ร่างกายให้ดูดซึมไปแล้ว เราก็มาบำรุงโดยตรงสู่เส้นผมแบบนี้นะคะ วิธีการทำก็ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กิกกี้สรรหาสูตรต่างๆมาให้มาฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีสูตรอะไรดีๆก็เขียนคอมเมนต์แนะนำกันได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็หมักให้ทั่วนะคะ ตั้งแต่โคลนจดปลายเอาให้ทั่วขยี้ขยำลงไปให้ทั่วๆเส้นผมเลยนะคะ อัตราส่วนก็แล้วแต่ส่วนผมความยาวของผมแต่ละคนเลยนะคะ สั้นยาวไม่เท่ากันจะใช้กล้วยสองลูกสามลูกก็ไม่มีใครว่าค่ะ หรือใช้กล้วยอะไรก็ได้นะคะ กิกกี้ว่ากล้วยหอมมันหอมดีค่ะ เสร็จแล้วก็หมักไว้นะคะ กิกกี้หมักไว้ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีค่ะ แล้วก็ไปล้างออกค่ะ เป่าผมให้แห้งแล้วมาดูกันค่ะนี่คือหลังจากทำ Banana hair mask นะคะ หรือว่าหมักผมด้วยกล้วยนะคะ ก็ผมก็จะเป็นประมาณนี้เพื่อนๆ คิดว่าอย่างไรบ้างคะ มีความแตกต่างไหม เดี๋ยวกิกกี้จะให้ดู before and after นะคะ คือภาพก่อนและหลังการหมักผมด้วยกล้วยนะคะ ทำไมผมกิกกี้สีไม่เสมอไม่นะคะ สีเสมอแต่ว่าคือแสงมันเข้า <laughs> ไม่เกี่ยวละ นี่นะคะ before ก็คืออ่าก่อนหน้านี้ที่ยังไม่หมักก็คือเสื้อลายๆนะคะ เสื้ออีกฝั่งหนึ่งที่ไม่มีลายก็คือหมักแล้วค่ะเพื่อนๆ คิดว่าเป็นอย่างไรบ้างคะ มีความแตกต่างกันไหม?